คันเบ็ดโยก
ใช่หรือเปล่า
คันเบ็ดโยกมีไหมมีไหม
เฮ้ยเฮ้ย จริงจริงจริง
มีไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มีไหม
มีอะไรเล็กฟิชชิ่งคัน
มีเหรอ
โยกอยู่
มีไหม ผมเห็นแวบๆเห็นแวบๆใช่ไหม ใช่ไหม โอ้
สายตึงจริงๆครับ
สายตึงจริงๆนะครับ มีไม่มีครับโอ้มีครับมีครับโอ้ย
อุ้ยมีครับผม โยกอยู่นะครับ
ไหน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 ปลาเลยปลาเลยครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับปลาเล็กฟิชชิ่ง
โอ้โอ้โอ้ปลาช่อนครับ
ปลาเลยครับ โอ้ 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 ปลาช่อนครับโอ้
ครับโอ้
ครับสวัสดีครับผม นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็สวัสดียามค่ำคืนกันอีกแล้วนะครับก็คืนนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเล็กฟิชชิ่งยาลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมก็พาเพื่อนๆมาใส่เบ็ดกันต่อนะครับเพื่อนๆเบ็ดก็เอามาทั้งหมดก็ยี่สิบคันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้กับเหยื่อกุ้งนะครับ เหยื่อกุ้งก็หั่นมาเรียบร้อยนะครับผมเหยื่อกุ้งขาวนะครับ หรือว่ากุ้งทะเลนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับเพื่อนๆไปกันเลยครับผมไปกันเลยครับ เสียงเขียด
เอาครับทุกคน มาดูวิธีการใส่เหยื่อนะครับเหยื่อกุ้ง
นี่ครับก็เกี่ยวไปเลยนะครับเกี่ยวลงไปที่ตรงตะขอเบ็ดเลยนะครับผม ก็กุ้งก็หั่นสองหั่นสามนะครับแล้วแต่ถ้าตัวใหญ่ก็หั่นสามถ้าตัวเล็กๆก็หั่นสองแล้วก็แกะเปลือกออกนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ ยามค่ำคืนนี้เสียงเขียดร้องดีมากเลยครับผม ใส่กันเลยครับเพื่อนๆ
เอาครับทุกคนมาใส่คันที่หนึ่งก่อนครับผม ฝนก็แรงแล้วครับตกไปหลายวันครับ ภาคใต้นี่ก็ตกทุกวันเลยครับผม
ใช่ครับ ก็ มาซ้ำใส่หมายที่ว่า ใส่กับเนื้อหมูครั้งก่อนนะครับเพื่อนๆ ที่ว่า มันหลุดไปวันนั้นนะครับใช่ไหมครับเล็กวิเล็กฟิชชิ่ง
ใช่ครับผมหลุดไปหลายตัวนะครับวันนั้น
วันนั้นเสีย ใช่ครับเสียดายครับ
อ่าเดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆได้ดูสักสองคันพอนะ
อ่าสองคันพอครับ
เดี๋ยวถ้าใส่หลายๆคันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อเอานะครับ
อ่าก็ค่อยตอนลุ้นกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนลุ้นก็เราจะถ่ายให้ดูทุกคันเลยใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
ใช่ครับถ่ายทุกคันเลยทุกช็อตเลยครับผม
อ่าทุกช็อตเลยครับ นี่ครับ
ครับ
เหยื่อกุ้ง
เอาครับคันที่สองครับ คันนี้คัน เดียวนะครับ
วันนั้นพาไปพันหญ้านะครับผม ทั้งหญ้าทั้งสาลายโอ้ เสียดายครับวันก่อนกับเหยื่อเนื้อหมูพุดอุด อ่าครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ผมจะไล่ใส่กับเล็กฟิชชิ่งยาลานะครับแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเหยื่อกุ้ง ก็ค่อยลุ้นกันนะครับผมจะมาหรือเปล่าก็ เพื่อนๆคอยลุ้นตามกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับกับเล็กฟิชชิ่งยาลานะครับผม อ่าครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้ได้เวลา มาลุ้นเบ็ดกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าจะมาหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับผมเพื่อนๆไปกันเลยครับ ดึกดึกดึกหรือเปล่านะครับเพื่อน
คันที่หนึ่งครับผม มีตัวหรือเปล่า
ดึกดึกหรือเปล่า
วันนี้บ่าวเด็กใต้ใส่เบอร์แปดเลยครับ แปดนำเลข เป็นเลขเฮงครับเลขสวย
เงียบนะครับเล็กฟิชชิ่ง
เงียบครับคันที่หนึ่ง ใส่เสื้อเบอร์แปดครับ
ไม่ดึกๆเลยครับผม มีนะครับ
โอ้โห แห้วครับคันที่หนึ่งไปลุ้นคันที่สองกันเลยครับทุกคน คันที่สองครับ
นี่ครับคันที่สอง ใกล้ๆกันนะครับผมเพื่อนๆ
วันนี้เราก็ใช้เหยื่อกุ้งนะครับ
ดึกๆหรือเปล่าเล็กฟิชชิ่ง
มีลุ้นไหมมีลุ้นไหม โอ้โหเงียบครับหมดเลยครับ
โอ้เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดครับเล็กฟิชชิ่ง
โอ้โหดูครับทุกคนดูตาเบ็ดครับ ปลากินเหยื่อหมดเลยครับผมโอ้โห
กินนะครับเหยื่อกุ้งไม่ใช่ไม่กินครับเพื่อนๆ
ไปลุ้น ไปลุ้นคันที่สามครับทุกคน ทุกคนมาดูครับคันที่สาม จะมันหมานไหมครับ สายตึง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 
สายตึงเหรอ
สายตึงครับ
สายตึงจริงด้วยเพื่อนๆ
สายตึงครับ โอ้โห เอาเลยเลยเลยหน้ามีตัวแน่นอนเลยครับ มีไหม
ไม่มีครับผม
โอ้โหไม่มีครับโอ้โห
เห็นสายตึงนะ
โอ้โห ไอ้ยะ
กุ้งครับ
โลมาเลยโอ้โห คันที่สามแห้วครับโอ้คิดว่ามีตัวครับ ที่
มีแต่กุ้ง
ที่ไหนได้ครับมีแต่กุ้ง โอ้โหเหลือเชื่อ
ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆสามคันอยู่อีกนะ
เอาทุกคนมาลุ้นคันที่สี่ครับ
คันที่สี่นะครับเพื่อนๆ
คันที่สี่มีลุ้นไหมครับบ่าวใต้
สายตึงเหมือนกัน
สายตึงครับสายตึงครับสายตึง เร็ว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  น่าจะมีตัวครับ คันเบ็ดยกไหม
เฮ้ย
มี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 โอ้โห
เฮ้ย โอ้ เหยื่อหมดไปแล้วครับผม
เหยื่อหมดอีกแล้วครับโอ้โห เสียดายจริงๆครับคันที่สี่ทุกคน สี่คันแล้วครับ โอ้โห อะไรกันนี่
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อเลยครับคันที่ห้าครับทุกคน
อุ้ยเบ็ดจมครับเล็กฟิชชิ่ง
เป็ดจมเป็ดจมครับ มีไหมมีไหม
เบ็ดจมเลยครับ
เป็ดจมครับ
อุ้ยจมจริงครับ
เป็ดจมครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับทุกคนทุกคนมาดูครับทุกคนมาดู
เฮ้ยเฮ้ย ยุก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 
คันเบ็ดโยกคันเบ็ดโยก
ใช่หรือเปล่า
คันเบ็ดโยกมีไหมมีไหม
เฮ้ยเฮ้ย จริงจริงจริง
มีไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มีไหม
มีเลยเล็กฟิชชิ่งคัน
มีเหรอ
โยกอยู่
มีไหม ผมเห็นแวบๆเห็นแวบๆใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยมาแล้วครับแต้มแต้มที่หนึ่งครับผมโอ้ย
ปลาบูครับ
มันมานครับปลาอะไรครับ
ปลาบูครับ
ปลาบู น้องปลาบูทองครับโอ
อุ้ยใหญ่นะครับตัวนี้
้มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ครับเพื่อนๆ
ดูครับทุกคนดูครับน่ารักครับโอ้โห
โอ
ใสสวยพอ้ดีครับโอ้โหต้มยำสุดยอดเลยครับ
ปลาบูครับ
แซ่บๆเด้อมือนี่ครับผมโอ้โห ต้มยำแซ่บเด้อ โอ้โห คันที่ห้าครับห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม โอ้โห อยากกินต้มยำพอดีเลยครับ
ปลาบูครับ
เปรี้ยวปากเลยครับผม โอ้โหเปรี้ยวปากไหมบ่าวเด็กใต้
ใช่ครับเปรี้ยวปากเลยครับ
โอ้ใส่พริกสด โอ้โหสุดยอดเลยครับต้มยำใส่พริกสดนะครับ มะนาวบีบลงไป สักครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกโอ้โหสุดยอดเลยครับผมว่า
ใส่ทั้งลูกเลยแล้วที่จะดาว
ใส่ทั้งลูกเลยนะโอ้โห
<laughs> โยนลงไปเลย การที่เท่าไหร่ครับ
คันที่หกครับทุกคนมาดูครับ มาดูครับคันที่หกครับ
มีตัวหรือเปล่าคันที่หก
ทุกคนมาดูครับ มีตัวไหมมีตัวไหม
นิ่งครับ
นิ่งครับนิ่งครับทุกคนนิ่งครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไหลถึงครับไหลถึงครับ
มีไหม มีไหม โอ้โห กินหมดเลยครับทุกคนดูตาเบ็ดครับทุกคนโอ้โห
โอ้โห
เสียดายจริงๆครับโอ้โห
ได้ครับ
เอาทุกคนไปกันต่อครับคันที่เจ็ดครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
ปลาบูนะครับปลาบู
จะมีแต้มที่สองหรือไม่ครับผมทุกคนมาลุ้นกันครับ มาดูครับมาดูครับทุกคนมาดู มีไหมมีไหมโอ้โหไม่มีครับแห้วครับแห้ว
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหคันที่เจ็ดแห้วครับ
ถือว่าได้ตัวแล้วนะครับเล็กฟิชชิ่ง
โอ้โห หนึ่งแต้ม
มาเลยครับเพื่อนๆ
มาแล้วครับมาแล้วครับ คันที่เจ็ดครับ ไปลุ้นคันที่แปดกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการลุ้นในค่ำคืนนี้ครับ
อุ้ยสายตึงเล็กฟิชชิ่ง
ไปกันเลยสายตึงครับสายตึง มีไหมมีไหม
ไม่แน่นะสายตึงนะ
ดูครับดูครับทุกคนดูครับสายตึงครับ คันเบ็ดโยกไหม
ไม่แน่นะเล็กฟิชชิ่ง
มีตัวหรือเปล่าครับพี่น้องหุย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  สายโยกสายโยก มีไหม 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 มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าโอ้ยลุ้นสุดๆเลยครับ โอ้โห โอ้กินหมดเลยครับโอ้โห
โอ้โหเสียดายครับ
คันที่แปดครับโอ้โห เสียดายจริงๆครับผมโอ้โห ไปลุ้นคันที่เก้ากันต่อครับ คันที่เก้าครับ ทุกคนมาลุ้นคันที่เก้ากันเลยครับ คันที่เก้าอยู่ไหนครับ หาคันเบ็ดไม่เจอครับ
กันเบ็ดไม่เจอ
นู่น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  อยู่ด้านหน้าครับด้านหน้า
ใช่หรือเปล่าเล็กพี่
ใช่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 
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับผม คันที่เก้าครับ ทุกคนมาดูครับ ทุกคนมาลุ้นกันเลยครับ
นิ่งนะครับ
นิ่งครับนิ่งนิ่ง มีไหม
ไม่มีครับ
โอ้โห กินหมดเลยครับผม
เบ็ดเปล่าเปล่าเลยนะ
คันที่เก้าก็แห้วครับ มาลุ้น คันที่สิบครับมาลุ้นคันที่สิบกันเลยครับทุกคน มีตัวไหมครับ มีตัวไหมครับ มีไหมครับ
อืม
ไม่มีครับแห้วครับ
มีกุ้งครับ
แห้วครับผม โอ้โห
น่าว่า
ไปลุ้นคันที่สิบเอ็ดกันเลยครับทุกคน ไปลุ้นคันที่สิบเอ็ดกันเลยครับ
อุ้ยจริง
โอ้คันเบ็ดคันเบ็ด
อุ้ย
สายตึงสายตึง
สายตึงเลยครับเพื่อนๆอุ้ย
สายตึงครับ มีตัวไหมมีไหม
อุ้ย
โอ้ยลากไปไหน
อุ้ย
ลากไปไหน
ลากปันสาลายครับ
ลากปันสาลายครับผม โอ้โห มีไหม มีไหม สงสัยแห้วผมว่าโอ้มาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้โห
โอ้ยตายครับเสียดายครับ
ปลาช่อนปลาช่อนครับ
เพื่อนๆ
โอ้โห มาแล้วครับแต้มที่สองครับ
มันลากไปติดสาลายนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม โอ้โห
ครับตายนะครับเสียดายครับเพื่อนๆ
ตายเลยครับโอ้โห ตายเลยครับทุกคน
โอ้
โอ้โห
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับแต้มที่สองครับ ถึงตายก็ได้ตัวนะครับ ถือว่ามีตัวครับแต้มที่สอง เอาครับทุกคนมาลุ้นคันที่สิบสองกันเลยครับผม อย่ารอช้ากันเลยในค่ำคืนนี้ มาดูกันเลยครับทุกคน ดูครับทุกคนดูครับมีไหม โอ้โหสายตึงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดครับเลยพี่จริง
เหยื่อหมดครับ เสียดายครับเหยื่อหมด โอ้โห กันที่
กินนะครับ
สิบสองกินนะครับ
ไม่กินได้ไงได้มาสองแต้มเลยครับเพื่อนๆลุ้นกันต่อครับ
โอ้โห ไปลุ้นคันที่สิบสามกันเลยครับทุกคน
เฮ้ยสายตึงครับเพื่อนๆ
สายตึงครับสายตึงครับเพื่อนๆ
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
มีลุ้นครับสายตึงครับ
สายตึงครับผม
อุ้ย
มีตัวไหม
ดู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 โยกโยกโยกครับ
นู่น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 ปลาครับปลาครับ
โอ้ยปลาช่อนครับเพื่อนๆปลาช่อน
ปลาอะไรวะปลาอะไร ปลาช่อนครับปลาช่อนครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้โห มาอีกแล้วครับแต้มที่สามครับผมโอ้โห มันมานครับโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้โห มาอีกแล้วครับ
ช่อนนะครับ
โอ้โหแต่ว่าไซส์เล็กลงนะครับรู้สึกว่า
ใช่ครับนี่ครับปลาช่อนครับเพื่อน
โอ้โห
ๆมาเลยนะครับ
ดูครับทุกคนดูครับดูครับโอ้โห มาแล้วครับแต้มที่สามครับ
ได้กับข้าวเลยครับค่ำคืนนี้
โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศค่ำคืนนี้ก็ เต็มใจเหลือเกินครับ
คันที่เท่าไหร่แล้วครับ
คันที่สิบสามครับ อ่าพอได้กับข้าวครับบ่าวเด็กใต้
ใช่ครับ
ทำอะไรดีครับ
ก็ ต้มยำนะครับผม
ต้มยำนะ โอ้โห เอาครับทุกคนมาลุ้นคันที่สิบห้าครับ มีตัวหรือไม่มีตัวครับ
สายตึงเหมือนกันครับเล็กจริง
มาดูครับทุกคนมาดูครับสายตึงครับสายตึง
สายตึงครับ
สายตึงครับผม
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
มีไหมมีไหม มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี
โอ้
โอ้โหหลุดครับทุกคนโอ้เสียดายครับ โอ้ติดสาหร่ายบ้างเลยครับ คันที่สิบห้าครับ ก็เหลืออีกห้าคันนะครับทุกคน
ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห ไปลุ้นคันที่สิบหกกันเลยครับทุกคน คันที่สิบหกครับ
นี่นี่นี่คันนี้คือถูก มีโยกหรือเปล่าเล็กพี่
มีโยกไหมมีโยกไหมมีโยกไหม มีโยกไหม ผมว่าน่ามีตัวนะ มีไหม
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหมีหลอกดอกด้วยครับโอ้โห โอ้
มีเหยื่อนะครับ
มาติดใต้นี่ร้ายจริงๆเลยโหมีหลอกดอกด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม การที่สิบหกแห้วครับมีเหยื่อครับไม่กินครับผม เอาทุกคนมาลุ้นคันที่สิบเจ็ดกันเลยครับ
สายตึงนะครับเพื่อนๆ
สิบเจ็ดสายตึงครับสายตึงครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับทุกคน
สายตึงครับสาย
ทุกคนดูครับทุกคนดู ทุกคนดูครับ มีตัวไหมโอ้ย
โอ้
แห้วครับแห้วแห้วกินแห้วอีกแล้วครับผม โอ้โหคันที่สิบเจ็ด แห้วนะครับ เหยื่อยังมีครับทุกคน เหยื่อกุ้งครับดูครับ โอ้โห
ค่ำคืนนี้เหยื่อกุ้งได้ผลนะครับเพื่อนๆ
มันมาเลยครับเหยื่อกุ้งค่ำคืนนี้ ไปลุ้นคันที่สิบแปดครับ
ได้กับข้าวก็โอเคแล้วครับ
คันที่สิบแปดครับผม สิบแปดเสื้อเบอร์แปดพอดีเลยครับผม
จริงๆน่าจะได้สักแปดตัวนะ
เออใช่เสื้อบอกเลิกดีไงเลขแปดเลขสวยไง
อุ้ยไม่แน่ครับแล้วพี่
โอ้ไปดูโอ้โห มีไหมมีไหม โอ้โห
ไม่ครับไม่จริง
โอ้ ลูกปลาครับ <laughs> ลูกปลาขึ้นมาเล่นโอ้โหปลากระโดดครับ มีไหมครับ ทำไปเล่นทำไปเล่นมีหรือเปล่าโอ้ย แห้วครับ
มีแต่กุ้งครับ
ไปลุ้นคันที่สิบเก้ากันเลยครับผม เหลืออีกสองคันครับทุกคน สิบเก้าครับสิบเก้า ไปเลยครับ เก้าสายตึงครับสายตึง
สิบแปดครับสิบแปดไม่ใช่สิบเก้า
เอ้ยสิบแปดเหรอ
ใช่
โทษโทษครับนับผิดขอโทษด้วยครับผม
นี่นี่สายตึงครับ
สิบแปดครับ
สายตึงนะครับเล็กจริง สายตึงครับ โอ้
แห้วครับแห้วโอ้โห
กุ้งมีนะครับ
แห้วนะครับ
อีกสองคันสุดท้ายครับเพื่อนๆ
ทุกคนมาลุ้นกันเลยครับผมสองคันสุดท้ายครับ สองคันสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายท้ายสุด
โอ้โหใส่ตึงไหมใส่ตึงไหม
ไม่นะ
ไม่นะครับ แห้วนะครับ
โอ้เหยื่อมีโอ้เหยื่อหมดครับเพื่อนๆติดใบไม้มานะครับ
เหยื่อหมดครับ ใบไม้ไม่เอาครับ
เหยื่อหมดครับ
เอาปลาครับอยากได้ปลาครับผม น่าจะแห้วแล้วครับ คันสุดท้าย
อันสุดท้ายครับ
กันที่ยี่สิบครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับ
สายตึงครับแล้วพี่
ใส่ตึงครับใส่ตึงครับไม่ใช่หลอกดอกผมนะ
สายตึงจริงๆครับ
ใส่ตึงจริงๆนะครับ มีไม่มีครับโอ้มีครับมีครับโอ้ย
อุ้ยมีครับผม โยกอยู่นะครับ
ไหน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 ปลาอะไรปลาเลยครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับปลาช่อนครับเล็กจริง
โอ้โอ้โอ้ปลาช่อนครับโอ้สุดยอดเลยครับพี่หลาม โอ้โห
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับดูครับทุกคนดูครับ โอ้ไซส์สวยครับ
ใช่ครับโอ้โห
โอ้โห ไซส์สวยครับทุกคนดูครับ
ยอดนะครับ
ทุกคนดูครับผมโอ้โหดูครับดู โอ้โหสุดยอดเลยครับผม โอ้ย
แต้มที่สี่นะครับ
แต้มที่สี่ครับทุกคน
ยอดครับเพื่อนๆ
โอ้โหค่ำคืนนี้หมานๆครับ
ครับ
โอ้โห ก็
โอ้โหลุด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 
<laughs> ก็ได้ ปลาบูหนึ่งตัวปลาช่อนสามตัวใช่ไหมบ่าวใต้
ใช่ครับผม
โอ้โหค่ำคืนนี้หมานๆครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะครับโอ้โห สุดยอดเลยจริงๆครับผม
ครับผมเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้ค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับเห็นหรือเปล่าครับเล็กพี่จริง
เห็นครับเห็น
ปลาช่อน สามตัวนะครับแล้วก็ปลาบูอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มามาเลยครับผมเพื่อนๆถือว่าได้กับข้าวนะครับค่ำคืนนี้นะครับ เล็กฟิชชิ่งเอา
ก็ ก็หลายคืนแล้วที่เราไม่ได้นะครับ
อ่าใช่ครับ ก็หลายคืนที่
ก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งก็หลายคืนแล้วที่เราไม่ได้
ที่เราไม่ได้ก็หลายคืนนะครับก็บางคืนก็ที่ว่าผมใส่บางทีก็ไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูนะครับบางทีก็ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่งไม่ได้ตัว
ใช่ครับใช่
ก็อยากจะลงคลิปที่ว่ามันได้ตัว นะครับ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ตัวก็อาจจะลงให้เพื่อนๆดูวิธีการใส่ตอนกลางคืนใส่เหยื่อแบบไหนนะครับ กับเพื่อนๆหมานเลยครับ
มานครับมาน
ปลาช่อนและก็ปลาบูนะครับ โอ้สุดยอดครับ เล็กฟิชชิ่งเราทำอะไรกินครับคืนนี้
อ่าผมว่าแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยทำพรุ่งนี้เช้า
อ่าใช่ครับ
อ่าต้มยำแกงอ่าแกงอ่าต้มยำ ปลาช่อน
ต้มยำ แล้วก็ปลาช่อนผมว่าทอดก็อร่อยครับ
ครับ
ใส่เกลือแล้วก็ตากแดดตักแดดแล้วก็เอามาทอดทำเป็นปลาปลาเค็ม
สุดยอดครับแซ่บๆเด้อ
อ่าอร่อยนะครับผมเพื่อนๆอ่าครับก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ลากันก่อนนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยาลาและก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับและก็อย่าลืมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับผม ก็เวลาผมอัปโหลดลงคลิปเพื่อนๆก็จะได้อ่าทันคลิปใหม่ๆที่ว่าผมลงนะครับ ก็ได้รับชมก่อนใครเลยนะครับ ก็ลากันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับผม สวัส
สวัสดีครับผม
ดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ก็รอบหน้าเราจะมาใส่กับเหยื่ออะไรต่อครับเล็กฟิชชิ่ง
อาจจะเป็นเหยื่อกุ้งหรือว่าอ่าเหยื่อเหยื่อหมู
อ่าใช่ครับ
เหยื่อเนื้อหมู
แต่แต่ผมว่าเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมจะเอากุ้งกับหมูมาปะทะกันเลย
อ่าก็ดีครับก็ดีผมว่าผมเห็นด้วยนะ
นะครับผม อย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่งเอามาปะทะกันลองดูว่าเหยื่อใดมันจะเด็ดกว่ากัน เพราะว่าเหยื่อหมูก็เคยใส่ก็ได้ตัว เหยื่อกุ้งเคยใส่ก็ได้ตัว ก็คือจะใส่แบบสลับกันเลย หรือว่าจะใส่คนละครึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆรอลุ้นกันนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็นะครับกับข้าวคืนนี้ ก็หมานๆเลยครับ เพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องเล็กฟิชชิ่งยาลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ถ้าว่าชอบอ่าเกี่ยวกับการหาอยู่หากินแบบนี้นะครับผมส่งเบ็ด ตกปลาหาปลานะครับผม แบบสไตล์แบบปักใต้บ้านเรานะครับผม ไปครับผมกลับครับผม